อันยอง
อันยองสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พวกเรานะคะ อยู่กันที่
เขาใหญ่ ถ่ายกล้องหน้ามันชัดปะ ก็ชัดอยู่นะกล้องหน้า
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะเราอยู่กันที่
yellowsubmarine อะไรอะ
ไม่รู้
แข็งอะไรสักอย่าง
เออ ที่เราถามว่าจะมีกาแฟแบบใส่แทงมาให้ไหม
ไม่ใช่ ไม่มี คอนเซปต์ร้านมันคือเป็นคอนเซปต์ที่เหมือนอยู่ในเรือดำน้ำ ร้านมันจะออกแนวโทนสีดำๆ
อื
ใช่ซึ่งวันนี้คนเยอะมาก
ม อืม อร่อย หวาน อ่อนเลย
แต่ลืมราดซอสนี้ปะลืมราด
ใช่
honey toast
ใช่ ทุกคนดูความยาวของรถนะคะ โคตรเยอะเลย อย่ามาเที่ยววันหยุดนะทุกคน หาที่ถ่ายรูปไม่ได้เลย คือร้านสวยจริง แต่ว่าจะหาที่ถ่ายรูปยากมากๆ แล้วก็อาจจะต้องต่อคิวนาน และอาจจะได้แค่ take สอง take แต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะเออได้รูปที่ดีได้อะ ก็ยากนะทุกคน ต้องแบบรัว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 หรือไม่ก็ถ่ายวิดีโอแล้วมาแคปเอา เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาคนอื่นเนาะ ก็นั่นแหละ น่าจะน่าจะได้คนละประมาณหนึ่งรูป จากปกติที่เราต้องได้ที่หนึ่งประมาณร้อยรูปอะ
เรากำลังจะไปคาเฟ่อีกที่หนึ่งนะคะ หลังจากที่ ที่นี่เราคือมาคนเยอะมาก เยอะแบบเยอะสุดๆ เดี๋ยวลองไปดูอีกที่หนึ่งแต่แต่มันเป็นช่วงวันหยุดแหละก็เลยคนเยอะคิดว่านะ เดี๋ยวลองไปดูอีกที่หนึ่งว่ามันจะเป็นยังไง
จิ้ว
ร้านอยู่ไหนนะ
เราก็นับอายุสามสิบวันนับจากวันลงปลูกมันจะได้ไม่
<laughs> อันนี้ก็คือเขามาเดินแนะนำว่าแบบที่พักเข้ายังไงคีย์การ์ดตรงไหนร้านร้านอาหารที่เราจะมากินอาหารเช้าคืออยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าเราเข้ามาเช็คอินแล้ว นี่ น่ารักมาก แล้วก็ มี ตู้สำหรับ ทำเครื่องดื่ม อันนี้คือกินได้หมดเลย แล้วก็มีข้างล่างเป็น ตู้เย็นนะ นี่ และที่สำคัญคือห้องที่เราจองมา อือฮึ ห้องที่เราจองมานี่ นี่ค่ะ ด้านหลังคือ เป็นวิวสวน นี่ ตูตูตู ว้าว ซึ่งวันนี้ครึ้มมากเหมือนฝนจะตก แล้วก็ เป็นห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำ มันมีจักรยานข้างในด้วยนะ เฮ้ย มันถูกเช่าไปหมดแล้วเหลือคันเดียวเอง
เฮ้ย เสียใจเลย
ทำไมงั้นพี่เจนนี่ได้ขี่แล้วเนี่ย
อืม อุ้ยแสงแยงตานะ
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง
อุ้ยมันจะเป็นแบบเหมือนป่านะ
ลองไปยืน เฮ้ย อย่างนั้นแหละ แล้วหนูก็จะแบบ พี่เจนนี่ออกเออหนึ่ง
นี่เข้ามาในสายนี้เหรอ
หันมา หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสอง
ทำไม ทำไมมันมีอันนี้ด้วยอ่ะสุ
หนึ่งสอง สาม ถ่ายเก็บบรรยากาศไง ให้ดูก่อนว่ามันจะประมาณนี้
อุ้ยมันเหมือน
นี่ ได้ไหม
ทำไมแขนเขาอ้วนจังเลยนะ
มันจะออกเขียวๆ
แขนเราอ้วนนะ อืม อันนี้คือมีบทบังเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเอาให้มันใกล้กว่านี้นิดนึง
บอกเลย
ขาวเกินไปอ่ะ มันต้องประมาณนี้ถึงจะดี
<laughs>
อืม เช้าตรู่ กำลังจะพาพี่เจนนี่ไปกินข้าวเช้า ป้ายป้ายป้าย นี่มีซาลาเปา อันนี้ไส้กรอก นี่คืออาหารเช้านะคะทุกคน เลือกกินได้เลยนะ มีข้างนอกด้วย
ฮัลโหลทุกคนวันนี้แล้วก็วันที่สองของเรานะคะ ก็คือวันสุดท้ายของเรานั่นเองที่เขาใหญ
ใช่ ใช่่
เราก็เช็คเอาท์ตอนสิบโมงนะคะ ก็จะไปที่ไหนต่อตุ๊ก
ใช่ ไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เย่แล้วก็จะไปดูสัตว์
ใช่ ไปเป็นเมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์
ก็คือวันนี้เราชุดพอมาสำหรับจากการไปล่าสัตว์
ชุด ใช่
<laughs> ล้อเล่น จะไปส่องสัตว์ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เห็นเขาหรือเปล่า
ใช่ ต้องลองไปเสี่ยงดู แต่จริงๆอาจจะไม่เห็นหรอก เพราะว่าส่วนใหญ่สัตว์มันจะออกมาตอนเช้ากับตอนเย็น แต่ตอนนี้เราสายแล้ว
จะเที่ยงวันละ <laughs> เราก็คือไปดูซากอารยธรรมที่เขาเอามาทิ้งไว้ตอนเช้าเนาะ
ใช่ ใช่
เขาซ้อนใส่อย่างนี้ได้ไหม
เดี๋ยวมันไม่เห็นใช่ไหม
ได้ดิ
เอ้ยชมวิวไม่ได้นะ
คุณแม่มายืนมายืนรอลูกๆไปถ่ายรูป แล้วบอกไปกลับไอเด็กพวกนี้
ร้อน ร้อนเกินเดินตามไม่ไหวนะ
เกินเดินตาม
เดี๋ยวตอนกลับเราจอดตรงนั้นไหม
ได้
เรามีที่จะจอดค่ะกับหลายที่เหลือเกิน แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้จอดหรือเปล่านะทุกคน
ใช่แล้วนะ เราไม่มีเสบียงอะไรขึ้นมากินเลย
นี่คาเฟ่เขาใหญ่
ถ่ายทิ้งได้ไหม
เดี๋ยวเราเอาแว่นนี้ไปใส่ดีเผื่อมันจะดูแนวกว่า เริ่มเบาลงแล้ว
นะ เออเริ่มเบาลงไอ้ตุ่มอะ แต่ว่ามันยังบวมอยู่นิดนึง
ใช่มันรวมอยู่แต่ว่าตอนนั้นคือมันขึ้นขึ้นเป็นจุดๆๆๆๆๆเต็มไปหมดเลยอะ
อืม
เอออันนี้มันเหมือนตุ่มมันหายไปแล้วอ่ะพลาดเลย
ไม่น่าเลย
อืม
ไม่มีเสื้อ
เมาคีอะ
ข้างนอกเออเสื้อมอคีอ่ะ
ไหนขอดูท่าเมาคีหน่อย
ผีห้า เศร้าเลย
โอ้เลยยังไม่ได้ไปส่องสัตว์เลย
อดเลย ก็คือเสื้อตัวนอกไปแล้ว ตอน
ถ้ายัง
ถ่ายแล้วกดถ่ายแล้ว
โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะคะเรามาที่จุดชมวิวหนองผักชีซึ่งเป็น จุดที่เราอยากจะมาตั้งแต่แรกแล้วก็เป็นจุดที่เราจอดรถครั้งแรก
ใช่
แล้วเราก็เลยเข้าไป
เลยไปเลย
เลยเข้าไปจนสุดทางแล้วก็หาหนองผักชีไม่เจอสุดท้ายก็คือ
ที่แรกที่เราที่เราแวะกันแล้วเออ
จุดที่เรา เจอหนอนอะ
นี่คือจุดที่เรามาเจอหนอนหนอนบุ้ง
อืม
ที่มันทำให้ตาเราเป็นแบบนี้
ใช่สะดวกคือขับรถเที่ยวเขาใหญ่จนสุดทางแล้วก็ขับกลับมาที่เดิมก็คือสุดท้ายแล้วหนองผักชีก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ไปเราจะไปดูสัตว์กันมันใช้การเดินทางเดินเท้าเข้าไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ใช่
ซึ่งตอนนี้เอ่อเวลาประมาณบ่ายหนึ่งกับบ่ายสอง ร้อนมากพูดเลย
อากาศกำลังดีเว้ย
<laughs> ไปเราไปเดินกัน โกโก้โก้
หมวกเตรียมหมวก นี่นะคะมีเวลาเปิดปิด ก็เข้าทางนี้ เห็นหน้าฉันไหมเอ่ย เห็นหน้าฉันไหมเอ่ย ฮัลโหลอันยองทุกคนตอนนี้นะคะพวกเรากำลังจะไปที่หอดู สัตว์ อ่ะกลับหัวนะคะ ก็ บรรยากาศดีมากๆนะคะทุกคน เราต้องรีบไปก่อนที่มอเตอร์ไซค์จะมาเหยียบอันนี้กระเด็นใส่เรา
ใส่แว่นคือไม่แบบเอ้ยกันดงกันแดดนะตาบวม
ดูดิตา
<laughs>
เออค่อย แต่กูชื้นหน่อย โอ้พี่ก็นึกว่าอีกนิดเดียวถึง
อีกไกลอยู่เหรอ
อีกไกลอยู่ อีกไกลอยู่ แค่มองเห็นจากตรงนี้เฉยๆตุก คืออีบอกเจอแล้วก็คือไม่อะไรกินผมวะ
ไม่มีพัดลมแล้วนะ
นี่ตอนแรกก็เดินขึ้นมาก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมตรงเนี้ยต้นไม้มันไม่ขึ้นเลยก็สรุปคือเคยมีชาวบ้านมาถางป่าเพื่อปลูกผักชี
ไม่มีความ
แล้วพอเขายึดพื้นที่คืนเหมือนทางการเขาเรียกพื้นที่คืนปุ๊บก็จะกลายเป็นพื้นที่โล่งแล้วมีหญ้าสูงขึ้นแทนเพราะว่าต้นไม้ใหญ่มันถูกเอาออกไปละแล้วตรงนี้เขาก็เลยแบบมีสัตว์มากินหญ้ากินนู่นกินนี่กินนั่นกินมีแล้วมีหนองน้ำธรรมชาติที่สวยงามมากตรงนี้เป็นไง ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนนะคะก็อย่าส่องตูดนะ เราต้องรีบดูแล้วก็รีบกลับก่อนที่
ก่อนที่ฝนจะตก
เพราะตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วที่นี่
ใช่ฝนมันจะตกแล้วนะ
อันยอง
เสือก็มา
งานกองฟ้าสว่างไฟอันตรายไปทุกที่
เฮ้ยนี่ยังไม่ถึงอยู่เนี่ย
ยังยัง
ได้ยินเสียงลิงร้องไหม คือร้องดังกลางวันทั้งป่าใหญ่อย่างนี้แหละ คือรู้เลยว่ามันดังไปถึงไหนอ่ะ คือร้องดังมาก แบบรู้สึกว่ามันอยู่แถวๆเนี้ย นี่เหรอ
สิ้นสุดทางเดิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลวันนี้ทุกคนเราก็ไปดูหนองผักชีเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ใช่จุดชมวิวหนองผักชีเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็
กำลังจะกลับ
กลับมาละ
ใช่
ใช่ ถือว่าคุ้มมากๆเลยตรงเนี้ยคือถ่ายรูปสวยวิวสวย ดีมากๆเลย ขึ้นมาข้างบน โอเค แล้วหลังจากนี้คือเราก็จะไป
Go back home
ถูกต้อง เจอกันที่บ้านนะจ๊ะ
ไม่เจอแล้วปิดคลิปเลย
ทีนี้เนี่ยก็ฝากติดตามรับชมTipKaaด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ
เย้
อันยอง
บ๊ายบาย
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สอง หนึ่ง
มันได้ใช่ไหม
เออเอา
หันหน้ามา
บ้านนอนละ ดูดูลูกส้มโอดิ ใช่ลูกส้มโอจริงเหรอ
ใช่ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
เอามันไม่ใช่ส้มโอเหรอ
เอ้ยหรือว่าใช่อ่ะ
ใช่
ว่าส้มโอต้องมีหนาม ส้มโอผิวไม่เกลี้ยงแบบนี้
ส้มโอผิวมันเกลี้ยงไม่ใช่หรอ
ไม่เกลี้ยง ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซฟานะทุกคน แล้วก็เราก็จะสามารถเห็นพี่เจนนี่อาบน้ำอยู่ข้างในได้ พี่เจนนี่ ไม่บอก
ลาพันเชลชัดๆ
ลาพันเซล
ลาพันพันลง ต้องตัดหรือเปล่า ตัดนี่เลย
ไม่ตัดไม่ตัดเคยออกแล้วเคยออกแล้วใจะเย็นดิ ตรงไปเลยใช่ไหม อ๋อขอบคุณค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีโควิดไม่มีโอกาสได้พักแล้ว
ตรงไหนอะ
ตรงไปเลย
ตรงไปเลย
ไม่ต้องเลี้ยว อยู่ตรงไหนอะ
นี่ไง
นี่เขาบีบแตรอยู่
เอ้าเอาตรงตรงนี้นี่ เออเออหนูงงหนูขอโทษ หนูไปเลี้ยวรถข้างหน้าได้ไหมอ่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เขาก็ใส่ย้ำว่าตรง
ตรง <laughs> หนูขอโทษตรงไปเลยเออหนูขอโทษหนูขอโทษ หนูผิด ยังวะ ก็ตรงอ่ะมันทางมันก็คือตรงนั้นปะวะ
ถ่ายไว้ละ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ สวยมากเลยข้างหลังเลยดูดิ
ใช่
ไอ้ตรงตรงนั้นมันคือตรงปะวะ
หนูมันก็ตรงนะ
เออ
ก็บอกว่าตรงเข้าคอกไปตรงที่มีหลังคาครับพูดงี้ปะ
เออเออใช่ตรงที่มีหลังคา
ไปไม่ให้คุณเข้าคอกไหม
ไม่ได้พูด
ผิดข้อ
เขาบอกว่าตรงตรงอะไม่รู้อะมันคือทาง
ตรงไปเลยครับ
เชื่อไหมว่าหลังคาที่เรามองไม่ใช่หรอกหลังคาตรงเนี้ย
ตรงคือตรงไหนอะ ข้างหลังนู่น
เออนู่นข้างหลังเหมือนกัน
ทางนี้
นี่คือหลังคาตรงนี้ โอ้เศร้าเนาะ
เขาบอกให้เราจอด
นู่นนี่จอนี่จอนี่